สวัสดีปีใหม่ 2566 หลายคนนะครับก็คงไป ฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สนุกสนานครื้นเคงแต่คุณหมอธวัชชัย ตามที่เราทราบคุณหมอธวัชชัยเองเนี่ยก็เอาข้อมูลของน้องแตงโม การเสียชีวิตของน้องแตงโมข้อมูลต่างๆที่พบข้อพิรุธเนี่ยออกมา แล้วก็เอาตีแผ่ออกมาในโลกโซเชียลตีแผ่ในเพจของคุณหมอเองเนี่ยอย่างต่อเนื่องซึ่งแน่นอนครับล่าสุดนี้ ขณะที่หลายๆคน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อยู่คุณหมอธวัชชัยเองก็ได้มีการโพสต์ภาพส่งท้ายปีเก่าเกี่ยวกับข่าวหรือเกี่ยวกับคดีของน้องแตงโมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของน้องแตงโมนั่นก็คือภาพทิพย์กับเวลาทิพย์ ภาพทิพย์กับเวลาทิพย์อ่ะเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับที่คุณหมอธวัชชัยโพสต์เอาไว้ยังไงครับเป็นภาพทิพย์กับเวลาทิพย์อาเชิญครับนี่ครับ
ภาพแสดงเวลา 22.06 เป็นภาพจริงเพราะ GPS ตรงกันทั้งพิกัด ละติจูด ลองติจูดและ ทิศหัวเรือ 34 องศาชี้ทางทิศเหนือซึ่งเป็นขากลับจากยูเทิร์นสะพานพระราม 8 วงกลมสีแดงในภาพคือ พระบรมธาตุเจดีย์วัดคหบดี บอกให้รู้ว่าเรืออยู่ห่างไกลจากสะพานพระราม 8 พอสมควร จึงถ่ายเห็น พระบรมธาตุเจดีย์ติดเฟรมผมบวกกาบเรือ ผมบวกกาบเรือแหวกคลื่นน้ำสัมพันธ์กับความเร็วเรือ 7 น็อต ภาพแสดงเวลา 22.13 เป็นภาพเท็จแก้เวลาซึ่งถ้าเป็นภาพจริง ซึ่งถ้าเป็นเวลาจริง 22.13 ตำแหน่งเรืออยู่แถวคณะพยาบาลเกื้อการุณผ่านสะพานสังฮีมาแล้ว เป็นไปไม่ได้ที่จะถ่ายติดสะพานพระราม 8 ภาพที่แก้เวลานี้อยู่ใกล้สะพานพระราม 8 มากจนถ่ายไม่เห็นเจดีย์วัดคหบดี และ รามา 8 คาเฟ่ ทิศหัวเรือไปชี้ไปทางทิศใต้ คลื่นในแม่น้ำซ้ายขวาของคนนั่งกระเพื่อมสัมพันธ์กันและผมยังปกที่คอด้าน หน้าซ้ายแสดงว่าความเร็วเรือต่ำ ดูลักษณะโดยรวมจากภาพถ่ายเปรียบเทียบกับ GPS และกล้องท่าเรือเทเวศ GPS น่าจะประมาณเวลา 21.56 ถ้าอยากรู้เหตุผลว่าทำไมต้องแก้เวลาภาพให้แสดงเป็น 22.13 ก็ต้องไปดูว่าภาพถ่ายที่แสดงเวลา 21.56 คือภาพอะไรเก็ตกันหรือยังครับ สืบเนื่องจากโพสต์ก่อนหน้านี้ถ้าอยากรู้เหตุผลว่าทำไมต้องแก้เวลาภาพ ให้แสดงเป็น 22.13 วงเล็บเวลาทิพย์ ก็ต้องไปดูว่าภาพถ่ายที่แสดงเวลา 21.56 คือภาพอะไร ภาพถ่ายที่แสดง 21.56 คือภาพแตงโมทิพย์ ลองเอาภาพแตงโมทิพย์ กับภาพเวลาทิพย์มาเทียบกันจะเห็นว่าทิศหัวเรือและตำแหน่งเรือของทั้งสองภาพไม่ตรงกันอย่างมากโดยภาพเวลาทิพย์จะถ่ายหลังจากแตงโมทิพย์ไม่กี่วินาที ยิ่งนำภาพอื่นๆที่คนบนเรือ OR ตำรวจ ให้อวตารมาปล่อย มาเทียบกันหลายๆรูป ยิ่งโป๊ะแตกรวมมิตรหม้อใหญ่ ใครรู้ว่าโป๊ะอะไรบ้าง ช่วยกันออกมาแฉหน่อยก็ต้องบอกนะครับว่าถ้าเอาภาพหลายๆภาพเนี่ยมา ดูกันเนี่ยนะครับที่ คนบนเรือแล้วก็ OR ตำรวจเนี่ยให้อวตารเอามาปล่อยเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่ามีโป๊ะอย่างมากหรือถ้าใครมีอะไรนะครับใครคิดว่ามีอะไรตรงไหนก็ช่วยกันออกมาแฉหน่อยครับ
นี่แหละครับ เป็นภาพทิพย์กับเวลาทิพย์ที่คุณหมอเอามาโพสต์เอาไว้แล้วคุณหมอก็ได้มีการอธิบายเรื่องราวต่างๆเอาไว้อย่างชัดเจนว่า เหตุการณ์เป็นยังไงภาพเป็นยังไงข้อมูล GPS เป็นยังไง ซึ่งแน่นอนครับว่า จากข้อมูลที่คุณหมอธวัชชัยได้มาเนี่ยเป็นข้อมูลที่ มี สิ่งที่พิสูจน์ได้และมีหลักฐานชัดเจนนั่นคือทางนิติวิทยาศาสตร์ซึ่งเป็นภาพ GPS เอามาประกอบตามที่เราทราบกันเนี่ยคุณหมอเองเนี่ยก็มีการมาเปิดเรื่องนี้เรื่องเกี่ยวกับคดีของน้องแตงโมที่เป็นข้อพิรุธ ข้อสงสัยเยอะแยะมากมายซึ่งแน่นอนครับก็มีหลายๆคนก็สงสัย ว่าเอ๊ะ คุณหมอนะสร้างเรื่องหรือเปล่าใช้ข้อมูลเท็จหรือเปล่าใช้เหตุการณ์เท็จหรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับเวลาที่คุณหมอจะเอาอะไรออกมาเนี่ย พูดเรื่องอะไรหรือเอาข้อมูลอะไรออกมาเนี่ยคุณหมอก็จะมี หลักฐานต่างๆออกมายืนยันหลักฐานต่างๆออกมาสนับสนุนด้วย แต่ก็เป็นธรรมดาครับเป็นเรื่องปกติที่ เมื่อคุณหมอออกมาเปิดเผยก็ต้องมีคนที่ไม่พอใจและก็คนที่ไม่เห็นด้วยเพราะเขาก็คงไม่อยากให้คุณหมอเอาข้อมูลพวกนี้ออกมาเปิดเผยเพราะถ้าเอาข้อมูลพวกนี้ออกมาเปิดเผยก็จะทำให้ประชาชนรู้และก็ต้องบอกว่าหลายๆคนก็จะใช้คำที่ว่าเขาไม่สามารถที่จะเอาหลักฐานหรือข้อมูลอะไรเนี่ยมาแย้งกับคุณหมอธวัชชัยได้ก็เลยจะใช้คำว่าเอาออกมาเปิดเผยทำไมเอาออกมาเปิดเผยเพื่ออะไรทำไมไม่เอาไปส่งให้ศาลทำไมไม่เอาไปต่อสู้กันศาลแน่จริงก็เอาไปต่อสู้กันบนศาลสิ โทษนะครับตามกฎหมายเราก็ทราบอยู่ว่าพนักงานสอบสวนจะเอาอะไรเข้าสำนวนก็ได้ไม่เอาอะไรเข้าสำนวนก็ได้อยากจะเอาหลักฐานอะไรเข้าสำนวนก็ได้ไม่เอาหลักฐานอะไรเข้าสำนวนก็ได้ทำสำนวนช่วยผู้ต้องหาก็ได้หรือทำสำนวนช่วยจำเลยก็ได้แล้วแต่ว่าพนักงานสอบสวนจะทำ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้หลักฐานทั้งหมดพนักงานสอบสวนไม่เอาเข้าสำนวนซะอย่างเดียวเราจะทำอะไรได้ครับมันก็ทำอะไรไม่ได้ครับเพราะมันเป็นที่ของพนักงานสอบสวนพนักงานสอบสวนไม่เอาเข้าสำนวนมันก็ทำอะไรไม่ได้แต่ข้อมูลและหลักฐานเนี่ยเราเอามาให้ประชาชนทุกคนได้หูตาสว่างประชาชนได้รับทราบข้อมูลต่างๆไม่ดีกว่าเลยครับ เพราะอะไรครับเพราะถามว่าวันนี้ในเมื่อเจ้าหน้าที่เขาไม่ยอมทำเราก็ต้องทำให้ประชาชนทุกคนได้เห็นประชาชนทุกคนได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นและมันเป็นข้อมูลแบบไหนและถ้าเกิดว่าข้อมูลที่คุณหมอธวัชชัยเนี่ยเอาออกมามันไม่ได้เป็นข้อมูลที่เป็นความจริงไม่ได้เป็นข้อมูลที่ถูกต้องเป็นข้อมูลปลอมแล้วทำไม ฝั่งที่ เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือฝั่งที่คนบนเรือไม่ออกมาแจ้งความดำเนินคดีหรือ แจ้งความกับคุณหมอ ฟ้องคุณหมอล่ะว่าข้อมูลที่คุณหมอออกมาเป็นข้อมูลปลอมข้อมูลที่คุณหมอออกมาเป็นข้อมูล ไม่จริง ถ้าคิดว่าสิ่งที่คุณหมอออกมาเป็นข้อมูลปลอมก็ฟ้องมาสิครับถ้าแบบนี้ถ้าคุณจะบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่เอาขึ้นไปศาลก็ตามกฎหมายมันไม่สามารถเอาไปขึ้นได้งั้นทางฝั่งของคุณหมอก็บอกมั่งเลยครับว่าถ้าคิดว่าสิ่งที่คุณหมอออกมาเป็นข้อมูลเท็จข้อมูลปลอมก็เก่งจริงฟ้องดำเนินคดีกับคุณหมอสิ ผมเองก็มีหน้าที่ที่ทำอะไรครับก็คือคุณหมอมีข้อมูลอะไรมาลงผมก็มานำเสนอให้กับทุกคนได้รู้เพราะผมก็อยากให้ประชาชนทุกคนได้หูตาสว่างและประชาชนทุกคนได้เห็นว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐข้อมูลต่างๆว่ามันเป็นยังไงเพราะวันนี้มันมีข้อมูลและหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ชัดเจนแน่นอนครับเมื่อคืนนี้หลายๆคนก็คงจะไปสังสรรค์ไปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันก็ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีแห่งความสุขแล้วเราก็มาติดตามคดีนี้กันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วคดีนี้จะเป็นยังไงสิ่งที่คุณหมอจะเปิดเผยออกมามีอะไรอีกมีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ